ครับสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ ก่อนอื่นนะก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาประกาศรับซื้อนะครับเหรียญ1บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2545นะครับ นะ แล้วจะมาให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับเกี่ยวกับเหรียญที่ยังไม่นิยมเล่นหากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มี EP 254 255 นะครับ256 257 258 259 260 261 262 263 264 และ 265 นะครับ รายการเหล่านี้นะครับทางช่องของเรานะฮะยังทำการเปิดรับซื้ออยู่นะครับหากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับ เข้าไปเปิดทวนดูตามรายการที่บอกไว้นะครับ เผื่อท่านมีเหรียญตามที่เราต้องการนะครับ นะจะได้ไม่พลาดโอกาสและไม่เสียโอกาสกันนะครับเผื่อทางช่องของเรานะปิดเป็นบางรายการนะครับ จะได้มาเสียความรู้สึกกันทีหลังนะครับ ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้องนักสะสมและ FC ทุกท่านเลยนะครับ ที่เป็นกำลังใจนะ และคอมเมนต์ ทักทายนะ กันเป็นประจำนะครับต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เข้ามาดูช่วงแนะนำวันนี้เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเหรียญ10 บาทนะครับ ที่มีลักษณะเนื้อเกินนะครับนะ ที่มีลักษณะเนื้อเกิน บนพระเศียรเห็นไหมครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นะ ยังไม่เป็นที่นิยมเล่นหานะครับ และยังไม่มีราคานะครับ นะก็มี FC หลายท่านนะครับส่งรูปนะเข้ามาสอบถามกันบ่อยครั้งนะครับ นะเกี่ยวกับเหรียญที่มีลักษณะเนื้อเกินบนพระเศียรนะครับ นะ ก็ต้องชี้แจงนะครับ ให้เข้าใจกันเลยนะครับโดยเฉพาะ FC นะครับมือใหม่นะครับ นะเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับ ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับ นี่คือหนึ่งลักษณะแรกนะครับที่เรามาแนะนำวันนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะที่สองที่เรามาแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือตัวสระหรือตัวพยัญชนะนะครับ นะหายไปนะครับ นะอย่างเหรียญนี้นะครับ นะ ภูมิพลอดุลยเดชนะครับภูมิพลอดุลยเดชนะครับพระนามพระองค์ท่านนะครับ คำว่าภูนะฮะสระอูหายนะครับ คำว่าดุลนะครับสระอูหายนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็เช่นกันนะครับ นะ ยังไม่มีราคาเล่นหานะครับเพราะว่านะครับในกลุ่มนักสะสมนะยังไม่เป็นที่นิยมนะครับเพราะว่าพบเจอกันอยู่เยอะนะครับ นะ จึงทำให้ไม่เป็นที่นิยมเล่นหาและไม่มีราคานะครับ นะ อนาคตข้างหน้าเราก็ไม่แน่นะครับ อาจจะมีราคาก็ได้นะครับ นะอยู่ที่ความชอบนะของแต่ละคนนะครับ พบเจอนะฮะ ก็เก็บสะสมได้นะครับนะเก็บสะสมได้อยู่ที่ความชอบนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งลักษณะนะครับ ลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับเหรียญแบบตัวอย่างที่3นี้นะครับ เป็นเหรียญลักษณะไม่มีฟันเฟืองนะครับ เพราะว่าปกติธรรมดาแล้วนะครับ เหรียญ10 บาทนะครับ2สีของรัชกาลที่9นะครับ ขอบนะครับขอบเหรียญนะครับจะเป็นฟันเฟืองสลับเรียบนะครับ แต่เหรียญนี้ที่ยกมาเป็นตัวอย่างนี้นะครับ เหรียญนี้ไม่มีฟันเฟืองนะครับไม่มีฟันเฟืองนะครับ เหรียญนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นจากการผลิตนะครับ นะ เหรียญนี้เกิดขึ้นจากการใช้งานนะครับ นะ หรือ เกิดขึ้นจากการตั้งใจทำนะของ กลุ่มวิชาชีพนะ ที่ตั้งใจทำให้เป็นเหรียญแปลกเหรียญตลกนะครับลบขูดเจีย นะ เพื่อให้ฟันเฟืองไม่มี คิดว่าจะมีราคานะครับ จริงๆแล้วแบบนี้ไม่มีราคานะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเดี๋ยวมาดู ช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้เลยนะครับ นะ วันนี้นะครับเรามาประกาศรับซื้อนะครับเห็นไหมครับ เหรียญ1บาทปีพ.ศ. 2545นะครับ นะ ที่มีลักษณะตามคลิปตามภาพที่เรานำมาแนะนำวันนี้นะครับเป็นตัวอย่างวันนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญที่มีลักษณะปั๊มเคลื่อนนะครับปั๊มเคลื่อน หรือปั๊มผิดพลาดนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับดูตามภาพเลยนะครับ การปั๊มผิดพลาดเหรียญนี้นะครับเป็นการปั๊มเคลื่อนนะครับซึ่ง หนีจาก center เหรียญนะครับ หนีจาก center เหรียญนะครับ หลุดออกมานะครับถึงกลางเหรียญเลยนะครับค่อนข้างถึง 30-40% ของเหรียญนะครับ ปั๊มไม่เต็มเหรียญนะครับ ลักษณะแบบนี้นะฮะพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับพบเจอนะครับ นะ เราให้ราคานะครับขั้นต่ำนะฮะตั้งแต่500นะครับถึง 2,000 บาทนะครับถึง 2,000 บาท นะครับ ราคานั้นนะครับจะถูกจะแพงนะฮะขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ สภาพความสวยงามของเหรียญนะครับ และการปั๊มเคลื่อนมากน้อยแค่ไหนนะครับ คงเข้าใจนะครับ สรุปว่านะครับเหรียญวันนี้นะครับที่เรามาประกาศรับซื้อนะครับก็คือเหรียญ1บาทปี45นะครับ ที่มีลักษณะตามภาพตามคลิปนี้นะ ถ้าหากพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับมีนะฮะก็ส่งรูปมาประเมินราคากันนะทางไลน์ของเรานะครับ ID ไลน์ให้ไว้ต้นคลิปของทุกคลิป สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมไว้เพียงเท่านี้นะฮะก็ขอให้พี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับจงประสบโชคดีมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆนะครับเข้ามาในชีวิตและครอบครัวสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ